FrankTech AP1S นะครับ คือเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับใช้สื่อสารกันส่งข้อความหากันระหว่างพวกนี่นะครับ สมมุติว่าผมกด โอเคให้ thank you ให้มันจะส่งสัญญาณมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้เห็นไหม20 บิตให้ thank you นะครับ เห็นไหม ให้โอเค สวัสดีครับเราก็มาดู Product ตัวใหม่ของ FrankTech นะครับ ตัวนี้เป็นสาย APRS สำหรับเชื่อมต่อกับวิทยุสื่อสารนะครับ ยี่ห้อ Baofeng Kenwood นะครับ ตัวนี้เป็นหัว Kenwood นะครับ Baofeng ใส่ Baofeng ได้ใส่ UV5K ของโคซานได้นะครับ เพื่อสามารถใช้ส่งข้อความต่อผ่านมือถือนะครับ ต่อผ่านมือถือยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายของ FrankTech APRS P1 นะครับ P1 PB1 นะครับ ตัวนี้ผมก็จะมี2สายนะครับ ผมจะเชื่อมต่อ สายมันประมาณนี้นะครับ เห็นไหม จะมีแจ็คอยู่ <coughs> จะมีแจ็คอยู่ประมาณนี้ การใช้งานก็คุณก็มาเสียบตรงที่โบฟงตรงนี้นะครับ การใช้วิทยุโบฟงคุณต้องมาตั้งค่า ค่า Vox นะครับ VOX นะครับ Vox เนี่ย Vox มาดู Vox นะครับ เนี่ย Vox ผมจะตั้งค่าเป็นประมาณเป็น1นะครับ เนี่ย เนี่ย Vox ผมตั้งค่าเป็น1นะครับ เนี่ยคุณกดเข้ามาใช่ไหมครับ กดค่าเป็น1ปิด ผมจะตั้งค่าเป็น1นะครับ แล้วก็ต่อ หู นะครับ ต่อเสียบต่อตรงนี้ นี่เห็นไหมเสียบต่อปุ๊บ ผมก็จะใช้ตัวหัวซานนะครับ ตัวหัวซานตรงนี้เสียบต่อ <coughs> ตัวนี้ผมจะใช้กับ iPhone นะครับ iPhone ผมเป็นหัว Lightning นี้นะครับ แล้วผมก็จะต่อ แอปที่ใช้นะครับ แอปที่ใช้จะใช้แอปตัวนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้งูหางกระดิ่งนะครับ Red Target นะครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งมันสามารถใช้งานสำหรับส่งข้อความใน กรณีฉุกเฉินนะครับ กรณีฉุกเฉินคือยังไง กรณีที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เราจะส่งข้อความหากันระหว่างเครื่องต่อเครื่องนะครับ มาดูกันนะครับ เครื่องต่อเครื่อง เครื่องต่อเครื่องคือยังไง ก็คือคุณเปิดแอป เสียบเชื่อมต่อแอป แล้วเปิดนะครับ เปิดปุ๊บ คุณจะใช้แอปตัวนี้นะครับ ใน iOS ก็มีนะครับ เนี่ยแอปตัวนี้ปุ๊บเปิดมาผมก็เปิด ผมก็เปิดนะครับ นี่ เปิดมาปุ๊บใช่ไหมครับ ผมต่อสัญญาณ ผมเปิดต่อสัญญาณ 2 อันนะครับ ต่อสัญญาณ 2 อันปุ๊บ ผมก็จะส่งข้อความนะครับ คุณก็พิมพ์ส่งข้อความนะครับว่า นี่ สวัสดีให้ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Hi you สวัสดีคุณนะครับ แล้วผมก็กดส่งนี่นะครับ เนี่ยเสียงมันจะออกเห็นไหม เนี่ยเสียงมันจะออก นะครับ สัญญาณผมก็ส่งมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย นะครับ ส่งมา มันก็จะขึ้นนะครับ ผมส่งใหม่นะครับ What you do นี่นะครับ ผมก็จะส่ง เนี่ยปุ๊บ ส่ง Hans Smith นะครับ นี่ผมกดส่งเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้น what you what you ที่ผมส่งนะครับ เห็นไหม เนี่ย what you นะครับ ผมส่งใหม่ ผมส่งปุ๊บ เนี่ย Hans Smith ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม ส่งไปแล้วนะครับ นี่มันขึ้น what you เห็นไหม ผมจะส่งตัว GH ลงไป Hans Smith นะครับ Hans Smith นี่นะครับ สมมุติว่าผมกด โอเคให้ thank you ให้ มันจะส่งสัญญาณมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้เห็นไหม20 บิตให้ thank you นะครับ เห็นไหม ให้โอเคนะครับ ผมจะกดส่งไปอีกนะครับ ผมจะกดส่งไปอีก โอเค thank you one นะครับ โอเค thank you one กดส่งไป เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม โอเค thank you one นะครับ ผมจะบอกว่าให้โอเค กดไปแล้วนะครับ สัญญาณมันก็จะมา เนี่ย happy seal นะครับ เดี๋ยวก็จะมาตรงนี้นะครับ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้นะครับ FrankTech AP1S นะครับ คือเป็นอุปกรณ์ที่สำหรับใช้สื่อสารการส่งข้อความหากันระหว่างโทรศัพท์ 2 เครื่อง โดยใช้วิทยุ2แบบ 2 เครื่องนะครับ โดยเป็นใช้หัวซานหรือว่าหัวพงนะครับ ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ ในกรณีที่ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็สามารถส่งข้อความผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านวิทยุได้นะครับ มันจะแปลงสัญญาณเสียงเป็นสัญญาณข้อความนะครับ ก็จะมาดูสาธิตการใช้งานนะครับ แค่คุณใช้สายของ FrankTech AP1 KY นะครับ KR2 นะครับ โอเค สาย FrankTech นะครับ RPK P1 นะครับ สามารถต่อโทรศัพท์เนี่ยใช้กับแอป Zero ได้นะครับ คุณเห็นไหมแอป Zero คุณสามารถกดแอป Zero อีกเครื่องหนึ่งเรียกว่าสมาร์ทโฟนอีกเครื่องหนึ่งสามารถส่งสัญญาณเข้าตรงนี้เข้าเครื่องนี้แล้วต่อสัญญาณเข้ามาวิทยุคุณก็จะได้เห็นสัญญาณเสียงนะครับโอเคก็สาธิตท่านประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันใช้แอป Zero นะครับเชื่อมต่อกับวิทยุโบโปงนะครับ นี่นะครับแอป Zero ผมจะกด ทดสอบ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 ความดังความชัดเจนเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับเห็นไหม ทดสอบทดสอบ นี่เห็นไหม ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน นี่นะครับ